นี่เปิด อันนี้ปิด นี่เปิด อันนี้ปิดฮัลโหลสวัสดีทุกคนได้ครับ วันนี้ก็จะมาดูตัวเดิมพันยุคสมัยใหม่นะครับ เช็คยังไงก็เช็คไม่เจอแน่นอนนะครับ ก็ให้ทุกคนเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นให้ใส่คีย์นะครับ รอแป๊บนึงนะ ก็ให้ทุกคนใส่คีย์ไปเลยนะครับ พอใส่คีย์ไปมันก็จะได้หน้าตาโปรแกรมแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถตั้งปุ่มซ่อนได้นะครับ ตอนแรกมันตั้งเป็นปุ่ม insert ให้อยู่นะ สามารถเปลี่ยนได้นะ ผมตั้งเป็นตัว K นะครับ แล้วกดตัว K มันก็จะซ่อนไปนะครับ นี่นะครับเห็นไหมมันก็จะซ่อนไปเลยนะครับ ก็กดตัว K อีกรอบปุ๊บ มันก็จะมาแล้วนะ เห็นไหมนี่นะครับ ทุกคนก็สามารถมาเลือกได้นะครับว่าอยากตั้งเป็นปุ่มอะไรนะครับปุ่มซ่อน ตัวนี้มันก็จะมีให้เราตั้งปุ่ม 3 ปุ่มนะครับ ก็ตั้งเป็นปุ่มอะไรก็ได้นะ ตามที่ทุกคนถนัดเลยนะ ผมจะตั้งเป็น T Y แล้วก็ U นะครับ ปุ่มอะไรก็ได้นะ ไม่ต้องทำตามผมก็ได้นะ ตอนแรกมันยิงไม่ติดแบบนี้นะ ให้ทุกคนกดปุ่มแรกนะครับที่เราตั้งไว้นะ ผมตั้งเป็นตัว T นะครับ เนี่ยพอกดปุ๊บเฟรมมันก็จะ drop ไปแป๊บนึงนะครับ สังเกตดูนะ แล้วก็กดปุ่มที่2นะครับตัว Y นะ นี่นะครับก็จะติดแล้วนะครับ เห็นไหมล็อกทุกมุมนะครับ นี่นะติดแล้วนะ ตัวนี้ก็เปิดปิด1วินะครับ ผมจะกดตัว U นะ ตัว U ก็คือปิดนะครับ ตัว Y คือเปิด U ปิดนี่ครับ เปิด ปิด นี่คือเปิดปิดแบบ ไม่ถึงวิอะครับ ดูดิ นี่นะ ล็อกทุกปืนครับ นี่เปิด อันนี้ปิด นี่เปิด อันนี้ปิด นี่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการถ่ายจอนะครับ เวลาเราเปิดปุ๊บ เวลาเราแชร์จอในดิสมันก็จะไม่ขึ้นนะครับ คนที่แบบดูจอเรามันก็จะไม่เห็นหน้าโปรแกรมนี้นะ หรือว่าทุกคนเปลี่ยนปุ่มตรงนี้ก็ได้นะ ปุ่มซ่อนโปรแกรมนะ ผมเปลี่ยนเป็นตัว K นะครับ เนี่ย เวลากดตัว K ปุ๊บ โปรแกรมมันก็จะหายไปนะครับ ดูตรงนี้นะ หน้า Task Manager มันก็จะไม่มีนะครับ นี่นะ นี่ครับ ตอนยังไม่ซ่อนนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าโปรแกรมนี้นะ พอเรากดตัว K ปุ๊บ โปรแกรมก็จะซ่อนไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ หายไปแล้วนะ นี่ครับ อันนี้ก็คือเปิดนะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมจะลองออกบูเข้าใหม่นะครับ เวลาเราเล่นเดิมพันนะ มันจะให้เราเปิดบูใหม่นะครับ นี่ครับ โปรแกรมเราก็ยังเปิดอยู่นะครับ นี่นะผมไม่ได้ปิดเลยนะ อันนี้คือสมมุติว่าแบบเราโดนเช็คนะครับ เวลาเราไปเดิมพันนะครับ คือกลางมันชอบให้เราปิดบูแล้วก็เปิดบูใหม่นะครับ เวลาแชร์จอนะ ก็ให้ทุกคนซ่อนโปรแกรมไปนะครับ นี่ครับ ก็เปิดบูใหม่เข้าเกมไปเลยนะ แต่โปรแกรมเราก็ยังเปิดอยู่นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือผมซ่อนโปรแกรมนะครับ ก็กดปุ่มแรกที่เราตั้งไว้นะครับ ตัว T นะ กดแล้วเฟรมก็จะ drop ไปเหมือนเดิมนะครับ ก็กดตัว Y นะ นี่ครับ ก็จะล็อกแล้วนะครับ ล็อกเหมือนเดิมนะ นี่นะครับ ก็คือปิดบูเปิดใหม่ก็ยังแบบใช้งานได้นะครับ ก็แบบเวลากลางมันชอบเช็คนะครับ มันชอบให้เราบูเปิดใหม่นะครับ นี่ครับ ก็ติดปกติเลยนะ เห็นไหมครับ นี่ก็คือแบบเวลาเราซ่อนมันก็ไม่ขึ้นหน้า Task Manager ด้วยนะครับ โหยโคตรเกรียนนะครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม ZENXSTORE นะครับผม